ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนรินทร์ จันทวงศ์จากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติครับ วันนี้ topic ที่เราจะมาคุยกันครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ มากก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยังไงดี ทุกคนก็พูดกันถูกไหมว่าดิจิตอลดิจิตอลมันคืออะไร แล้วมาตรเองทำอะไรกับเรื่องนี้ครับ ดังนั้นเรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ Metrology in Next Chapter ก็คือ Metrology for digital transformation ครับ ก็คือแล้วมาวิทยาที่คุณทุกคนพูดกันว่าเราจะเปลี่ยนกันทั้งหลายไม่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องอะไรก็ตามเปลี่ยนวิธีการผลิตเปลี่ยนในเรื่องอุตสาหกรรม เปลี่ยนในเรื่องอะไรก็ตามนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนยังไง เนาะ โอ้ย เนี่ยทำงานนะครับ <laughs> เราอยู่ไกลกันนะ การพูดใส่แมสมันจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เรื่องที่เราจะมาคุยวันนี้แน่นอนผมไม่ได้มาบอกคุณว่าเฮ้ยเราจะทำวิธีอะไรใหม่เราสอบเทียบอะไรใหม่ได้ แต่มันคืออีกเรื่องหนึ่งเลยครับ มันคือการเปลี่ยนจริงๆก็ตามที่ว่าเราพูดถึงว่า transformation ก็คือมันเปลี่ยน เราจะพูดแค่ว่าเราเทคโนโลยีมันเป็นดิจิทัลยังไง นะครับ เริ่มลำดับแรกก่อน ไอ้คำว่า digital transformation เนี่ยมันเป็นคำสุดท้ายครับ จริงๆในเรื่องอะไรทั้งหมดในเรื่องของการ digital transformation จะมีแบ่งเป็น3 step อธิบายอย่างนี้ก่อนแบ่งเป็น3 step step แรกคือ digitization ครับ digitization คือการที่คุณแปลงให้มันเป็นดิจิทัล คำว่าแปลงเป็นดิจิทัลคือแปลงเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็คือจากรูปเป็นกระดาษกระดาษคุณก็ไม่เป็นกระดาษละ เป็นไฟล์เป็นอิเล็กทรอนิกส์สักตัวหนึ่งอันนั้นคือ digitization และคำถัดไปครับคือ digitalization ครับก็คือ มันถูกดังนั้น step แรกมันจะไม่เรียกดิจิทัลแต่มันเรียก digitization เฉยๆ step ที่2ก็คือมันจะถูก improve และ optimize ได้ก็คือ ยกตัวอย่างถ้าคุณพิมพ์ Word อย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะกลายเป็น digitalization และสุดท้ายก็คือ digital transformation ครับคือการที่เรา migrate ทุกอย่างมารวมกันได้ คือจับทุกอย่างมาอะไรรวมกันเพื่อให้คุณเห็นภาพ พูดอย่างนี้คุณก็อาจจะเนาะ ฟังแล้วก็เออเหมือนจะเข้าใจ เนาะลองยกตัวอย่างชัดๆให้ดูครับ สมมุติผมจะไปสักที่หนึ่งเนี่ยจะไปสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ผมก็เขียนที่ผมก็คือสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ถูกไหมสมมติเราถามใครสักคนเขาก็เขียนกระดาษให้คุณ อันนี้คืออนาล็อกถูกไหมครับ นี่คืออนาล็อกนี่คือกระดาษแผ่นหนึ่งเลยอ่ะนี่คืออนาล็อกแท้ๆเลย คุณทำให้มันเป็น digitization ทำไงครับ เอาไปสแกนนะครับ เอาไปสแกนเอาไปถ่ายรูป มันเป็นดิจิตอลไหมมันเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ไหมมันเป็น แล้วมันทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม ไม่ใช่ไหมครับ สุดท้ายก็คือคุณก็ต้องเปิดไฟล์แล้วคุณก็อ่านมันอยู่ดี หรือคุณก็เปิดรูปแล้วก็อ่านมันอยู่ดี แต่มันเป็นดิจิตอลใช่ไหมใช่ นี่คือ step แรก ดังนั้นแล้ว step ต่อมาล่ะ ก็คือ digitization คือเป็น step ที่ทำให้เครื่องมันอ่านได้ครับ การที่คุณแปลงตัวเลขจากตัวหนังสืออย่างเงี้ยแล้วคุณแปลงให้มันมาเป็นตัวพิมพ์ อธิบายง่ายคือตัวพิมพ์ ซึ่งตัวพิมพ์ที่คุณสามารถจะ copy ไปไหนก็ได้เนี่ย อันนี้คือ machine readable ถูกไหมเครื่องอ่านรู้เรื่องว่านี่คือตัว N นะตัว A นะเลข3นะ อันนี้คือ machine readable ครับ นึกออกใช่ไหมครับ ดังนั้น step เนี้ยมันจะเป็น digitalization ดังนั้นแล้วไงแล้วจบยัง การที่ยกตัวอย่างแผนที่เพราะแผนที่คือตัวอย่างที่ดีมากของ digital transformation เพราะแผนที่ถ้าหากคุณรู้ step อย่างนี้ผมขออนุญาตไม่มี pointer นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณรู้ step นี้คุณรู้ว่าสถาบันมาตรอยู่ที่เนี่ยตำแหน่งเนี้ยคุณสามารถจะ copy มาให้คนอื่นได้ไหมได้ แต่แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ คุณรู้ไหมคุณก็ไม่รู้อยู่ดีถูกไหมครับ เพราะมันไม่ได้บอกคุณนี่ว่า มันต้องไปซ้ายไปขวายังไง สุดท้ายคุณทำยังไง คุณเอาที่อยู่ก๊อปใส่ Google Map ใช่ไหมครับ คุณแปะใส่ Google Map ปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Google Map บอกคุณได้ว่าคุณจะต้องวิ่งไปที่ไหน นี่คืออะไร นี่คือการที่คุณอะไรโลกดิจิทัลกับโลกจริงๆนะครับ คุณนึกภาพคุณมี layer สอง layer ก็คือมี layer ที่เป็นพื้นจริงๆ กับ layer ที่เป็นดิจิทัลซึ่งมันซ้อนกันพอดี ดังนั้นในภาพของดิจิทัลว่ามันปักหมุดตำแหน่งเนี้ยสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ3/4-5เนี่ยจิ้มตรงนี้ปุ๊บ คุณกดให้ Google Map วิ่ง มันก็จะพาคุณไปที่นี่ได้ใช่ไหมครับ นี่คือความแตกต่างของ3คำนี้ แล้วมันเป็น process ที่ต้องค่อยๆ step ไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นพอเห็นภาพนี้ปุ๊บคุณจะเข้าใจเลยการที่เราสแกนอะไรสักอย่างแล้วเราบอกว่าเป็นดิจิตอลไม่ใช่ มันยังไม่ถึง step ที่เราจะคุยกันตรงนั้นเนาะแต่การที่คุณจะผ่านไปถึงจุดนี้อย่างที่บอก อันนี้คือมันเป็นตัวอย่าง success story มากเลยว่า เราทำให้ที่อยู่ที่จากเป็นตัวพิมพ์เฉยๆมันพาเราไปถูก สมมติทางหลวงเมื่อก่อน เราต้องพกกันใช่ไหมครับว่าเราต้องไปทางหลวงหมายเลขนี้หมายเลขนี้ ปัจจุบันก็คือไม่มีละคุณก็พึ่ง Google Map อย่างเดียวเนาะอันนี้คือตัวอย่างแรกครับ แล้วโอเค คุณพอเข้าใจภาพว่า digitization digitalization อ๋อขอบคุณครับดีเลยนะขออนุญาตใช้นี้ดีกว่าโอเคนะท่านเข้าใจภาพแล้ว แล้วเกี่ยวอะไรกับมาตรวิทยามาตรวิทยาทำอะไรได้แล้วมาตรวิทยาทำอย่างนี้ได้หรือเปล่านั่นคือ step ที่เราจะคุยกันต่อครับมาตรวิทยาทำอะไร ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็น topic ที่เป็น Talk of the Town มันคือ topic ที่เป็น headline ของปีที่แล้ว ก็คือในงาน World Metrology ครับ มันชื่อ topic ว่า Metrology in Digital Era คือการที่เราจะเอา Metrology เข้าไปอยู่ในดิจิตอลเนี่ย เราจะต้องทำยังไง มันเป็น topic ที่คุยกันทั่วโลกในคำนั้นเนาะ แล้วเทรนด์มันโดนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆประมาณ 3-4 ปีแล้ว ทีนี้อย่างที่บอกครับการที่คุณจะ implement ไปถึงเนี่ยอยู่ดีจะใช้เลยเนี่ยมันยังไม่ใช่หรอกครับ เนาะการที่จะใช้ได้สังเกตเหมือน Google Maps คือทุกคนมันต้องร่วมกันนะครับใช่ไหมครับคุณอยากจะสถานที่อย่างนี้สถาบันมาตรจะอยู่ตรงนั้นสถาบันก็เอาตัวเองไปแปะตรงนั้น ใช่ไหมครับคุณก็ต้องเป็นคนเปิดให้ Google Maps เห็นว่าคุณอยู่ตรงไหน แล้วคุณเขาจะพาคุณไปได้ตรงนั้นหรือเปล่าถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกันครับในแง่ของภาควิชาก็คือทุกคนที่มีส่วนร่วม stakeholder ทั้งหลายต้องมาคุยกันก่อน คนที่คุยกันมีใครบ้างอันดับแรกมี ISO มี ISO ครับ ISO คนดูมาตรฐานถูกไหมคนออก ISO ให้คุณใช้กันนี่แหละ มี CIPM ครับ คนดูแลด้าน Metrology เนาะมี ISC ครับ International Science Council หน่วยงานที่ดูด้านวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย เนาะมี CODATA ครับ CODATA ถ้าหากท่านไม่ใช่นักวิจัยจ๋าๆท่านอาจจะไม่เคยรู้จัก แต่ถ้าท่านเป็นนักวิจัยจ๋าๆก็คือ CODATA คือข้อมูลที่เราจะแชร์ร่วมกันแล้วออกมาเป็นค่ากลางสักตัวหนึ่ง นะครับอธิบายง่ายๆก็ประมาณนั้น CIE ครับเป็นของทางแสงนะครับ มี IEC ครับ มีของไฟฟ้าแล้วก็มี ILAC เป็นองค์กร accreditation ถูกไหมครับแล้วก็มี IMICO ครับ IMICO เป็นการวัดนะครับแล้วก็มี OIML ครับเป็นเรื่อง Weight and Bureau ทั้งหลาย ซึ่งทั้งหมดนี้ sign joint statement เมื่อปีที่แล้ว ว่าจะ develop digital transformation ด้วยกัน ดังนั้นคือแปลว่าอะไรแปลว่าอันนี้คือข้างบนใช่ไหมคือ head up ข้างบนก็ทำกันแล้ว แล้วแน่นอนสุดท้ายมัน implement หาใครครับ มันก็ลงมาหาเราเนี่ยแหละครับ ถ้าเราไม่พร้อมไว้ก่อนพอถึงเวลาสุดท้ายเขาบังคับให้คุณใช้ เราจะไปยังไงล่ะ เนาะซึ่งแน่นอนเราก็ต้องทำเตรียม infra ทั้งหลายเพื่อจะเผื่อเรื่องนี้ไว้ครับ แล้วทำยังไงเดี๋ยวเราว่ากันเนาะ ทีนี้แล้วปัจจุบันในการที่เราทำเนี่ย ต้องอธิบายคุณก่อนว่าทั้งโลกเราจะแบ่งโซนออกเป็น6โซนในเรื่องของมาตรวิทยาครับ แบ่งเป็น6พื้นที่6 area เนาะเรียกว่า regional โดย regional ที่1ครับก็คือเราเนี่ยแหละครับก็คือเราจะเป็นสี ฟ้าๆนี่เนาะเรียกว่า APMT ครับ Asia Pacific Metrology Program คือเป็นความร่วมมือในโซนของ Asia Pacific ที่มาร่วมมือกัน นะครับร่วมมือกันเพื่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณจะวัด ความยาววัดมวลวัดอะไรก็ตามก็คือจะมีกลุ่มนี้ที่จะตกลงเรื่องของวิธีการวัดการจะทำเปรียบเทียบผลการวัดอะไรกันก็ตาม นี่คือกลุ่มนี้ครับ ถัดมามีอะไรอีกก็จะมีกลุ่มที่เราจะคุ้นเคยก็ยุโรปครับ Euramet ครับ Euramet เนาะ แล้วก็จะมีกลุ่มที่ทางอเมริกาครับก็คือ CIM ครับ CIM มีอะไรอีกจะมีโซนแอฟริกาครับเรียก AFRIMET แล้วก็โซนตะวันออกกลางครับเรียก GULFNET แล้วสุดท้ายเป็นโซนรัสเซียครับเรียก ICOMET มี6โซน แล้วเรื่องดิจิทัล active กันตอนนี้ก็คือเริ่มต้นไอเดียมาจากไหน แน่นอนคุณท่านอาจจะเดาได้ครับไอเดียมันต้องมาจากยุโรป ตัวตั้งตัวตีเลยเหรอ ก็ท่านก็เลยเดาได้อีกแหละก็ PTB นี่แหละครับ PTB เริ่มโปรเจกต์นี้ตั้งแต่ประมาณสัก 2018ต้องบอกกันก่อนเริ่มตั้งแต่สัก 2018 แล้วปัจจุบันก็ไปไกลพอสมควรแล้ว นะครับ ทีนี้ในโซน Euramet เองก็จะมีหน่วยงาน ก็จะมีทีมครับเรียกเป็นทีมย่อยๆใน Euramet ก็คือมี M4DT ครับ Metrology for Digital Transformation เป็น Working Group นะครับ ก็คือเป็นเหมือน คนมาทำงานร่วมกันนี่แหละ แล้วอันที่สองจะเป็น EMN ครับ European Metrology Network ก็คือเป็นองค์กรเอกชน ภาพที่สองที่เป็นองค์กรเอกชนนะครับร่วมกัน องค์กรเอกชนเช่น ปัจจุบันก็คือมี Bosch มี Siemens มี องค์ชื่อใหญ่ทั้งหลายนั่นแหละครับเขาทำกันอยู่ ซึ่งเครื่องมือน่าจะมา support ภายในสักปี 2 ปีนี่แหละครับ ที่จะเริ่ม support กันเรื่องนี้ได้ นี่คือโซนยุโรปครับ โซนฝั่งอเมริกาครับจะมีกลุ่มหนึ่งก็คือเป็น SIM MWG ครับ 14 ก็ SIM Metrology Working Group ครับ number 14 นะครับทำเรื่อง Digital Transformation และทางฝั่งเราครับก็จะมีกลุ่มแรกคือ Focus Group ครับ DXFG ครับ Digital Transformation Focus Group และแตกออกเป็นอีก 2 ตัวคือ Interest Group คือ DCC ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อว่า DCC มันคืออะไร ซึ่งมันย่อจากคำว่า Digital Calibration Certificate แปลว่าใบ cert คุณจะเป็นดิจิตอล และแน่นอนคำว่าดิจิตอลไม่ได้พูดถึงว่ามันเอาไปสแกนเป็น e-cert เพราะท่านเห็นความต่างแล้วว่าแต่ละตัวมันคืออะไร เนาะ แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งคือ Automation ครับ Automation ก็จะ step ต่อมา โอเค เข้าเรื่องเนื่องจากผมเป็นคนเปิดนะซึ่งจะมีน้องๆที่อธิบายในส่วนต่างๆก่อน ภาพมันจะเปลี่ยนเป็นยังไง เริ่มจากด้านซ้ายสุดนี่คือปัจจุบันถูกไหมครับนี่คือปัจจุบันสมมติผมจะวัดของสักชิ้นหนึ่งผมก็ต้องมี product ผมซึ่งก็ต้องมีเครื่องมือวัดไม้บรรทัดก็ได้สมมติผมจะทำกล่องก็มีบรรทัดสักอันหนึ่ง ซึ่งไม้บรรทัดก็ถูกสอบเทียบโดยยกตัวอย่างใช้ microscope สักตัวหนึ่ง microscope สอบเทียบโดยเลเซอร์และเลเซอร์สอบเทียบโดยไอโอดีนซึ่งเป็น primary แล้วก็ซอสถึง SI นี่คือปัจจุบันที่เราทำใช่ไหมครับ ใช่มันแล้วปัจจุบันแล้วอนาคตเราจะทำอย่างนี้ไหมคุณก็ต้องยังต้องผลิตของที่เป็นก้อนๆเป็นชิ้นอยู่ดีแหละ ใช่ไหมแต่ traceability มันก็เป็นหน้าตาแบบนี้อยู่ดีแหละ แล้วเราจะแปลงยังไงให้มันเป็นดิจิตอลได้ ดังนั้นการที่คุณจะแปลงเป็นดิจิตอลมันต้องเป็น3ส่วนก่อนครับเราจะแบ่งเป็น3 part เนาะ ก็คือเริ่มจากว่า คุณต้องทำ Data คุณให้มันเป็นดิจิตอลก่อน ถูกไหมครับแล้วเครื่องมือคุณเป็นอนาล็อกแน่นอนคุณอ่านคุณก็ต้องไปพิมพ์อ่ะใช่ไหม แต่ถ้าเครื่องมือคุณเป็นหน้าจอล่ะ แล้วเครื่องมือแน่นอนถ้าเครื่องมือคุณเป็นซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ๆมันก็สามารถส่งค่าแล้วก็เข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้เลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเครื่องมือคุณเป็นแค่หน้าจอเฉยๆไม่มีสายต่ออะไร ทำไงดีล่ะ ดังนั้นใน step แรกคือคุณต้อง port ตัวเองเข้าไปสู่ดิจิตอลให้ได้ก่อน ซึ่งส่วนนี้จะเป็นงานส่วนแรกซึ่งเป็นการที่จะมา digitization ก็คือมาแปลงเครื่องมือคุณจากที่มันเป็นตู้ๆอยู่ข้างหน้าเนี่ยเอาค่ามันเข้าเป็นดิจิตอลให้ได้ นะครับนี่คือส่วนที่หนึ่งก่อนจากนั้นเอาเข้าไปได้แล้วไปเก็บไหนอ่ะแน่นอน Data ก็ต้องมี format ของมันครับ ซึ่งคือส่วนของการหัวใจของเราก็คือ DCC ตรงนี้ Digital Calibration Certificate ซึ่งจะต้องมีข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่ว่าเครื่องมือคุณคืออะไรมีผลเป็นยังไงบ้าง standard ใช้ตัวไหน cert number อะไรใช้ผลใช้วิธีการวัดแบบไหนได้การรับรองหรือเปล่าใครเป็นคนวัด นะโดย Data จะมีหน้าตาประมาณนี้ แล้วสุดท้าย แน่นอนมันเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์มัน duplicate ได้ง่ายมากถูกไหมครับ มันโดน copy ได้ง่ายมากเลยอ่ะท่านจะรู้ได้ไงมันเป็นของจริง ถูกไหมถ้าให้ทำ chain คุณก็ต้องมาว่าแล้วคุณรู้ได้ไงมันเป็นของจริงแน่นอนครับก็ต้องมีหน่วยงานที่เป็นคนเก็บแล้วก็เป็น validator ทั้งหลาย ซึ่งก็คือหน่วยงานในระบบคุณภาพใน NQI ทั้งหลายนี่แหละที่จะต้องมา support คุณให้ เป็นตัวที่สามารถจะตรวจสอบได้ว่า เขาจะรู้ได้ไงเป็นของจริง นะครับ โดยภาพจะเป็นลักษณะนี้ แล้วผมจะไล่ไปทีละตัวซึ่งเดี๋ยวจะน้องเขาจะพูดถึงอันดับแรกการที่คุณจะแปลง ค่า ให้มันเข้าเป็นดิจิทัลเราจะทำยังไง ผมยกภาพง่ายๆนะเช่นถ้าสมมติเรามีโรงงานซึ่งมีเตาหลอมสักอันหนึ่ง แล้วเราจะมีพนักงานที่จะต้องคอยเดินแล้วก็เช็คอุณหภูมิทุกชั่วโมงครับ เขาทำยังไงเขาก็เดินใช่ไหมแล้วไปถึงหน้าจอก็เป็นดิจิตอลแหละ เขาทำไงก็เอากระดาษมาแล้วก็จดลงฟอร์มถูกไหมครับเตาที่1ค่าเท่าไหร่เตาที่2ค่าเท่าไหร่เตาที่3ค่าเท่าไหร่แล้วก็วนกลับมา แต่เขาก็คงไม่เดินทุกนาทีหรอกเขาก็เดินทุกชั่วโมงแล้วกัน ดังนั้นเมื่อไหร่ที่มันผิดพลาดก็คือ1ชั่วโมงที่คุณจะรู้ถูกไหมครับนั่นคือ response time มันเกิดขึ้น แล้วถ้าโดย concept ล่ะก็ถ้าเราแปลงส่วนเนี้ย จากที่คุณต้องมาเดินวนเนี่ย ถ้าสมมุติเราใช้กล้องสักตัวหนึ่ง แล้วก็จับภาพมัน ซึ่งมันก็จะเป็นข้อมูลดิจิทัลเลยถูกไหมครับ แล้วมันก็สามารถจะส่ง ผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วมันก็ set alarm ได้ถูกไหม ซึ่งงานส่วนนี้มันเป็นส่วนแรกครับที่น้องคนแรกก็ทำพูดคือน้องนฤสร เป็นส่วนที่ทีมนี้ทำขึ้นมานะครับก็คือเป็นส่วนที่เราจะมาจับ capture นี่แหละ capture หน้าจอดิจิตอลทั้งหลายแล้วก็แปลงให้มันเป็นค่า แล้วก็ save เข้าไปเลย ซึ่งถามมันใหม่ไหมมันก็ไม่ได้ใหม่มากหรอกเราก็ทำกันได้ถูกไหมครับ แต่หลักๆก็คืออย่างที่บอกว่าเราต้อง port ค่าให้มันอยู่ในรูปดิจิตอลก่อนแล้วคุณถึงจะไปทำอะไรต่อได้ เนาะ แต่ส่วนสำคัญก็คือมันจะต้องเข้าไปอยู่ใน format เดียวกันนั่นแหละครับนั่นคือ point ถูกไหมถ้าคุณ พูดถึงค่า แล้วคุณไปพูด format หนึ่งอีกคนนึงก็พูดอีก format หนึ่งสุดท้ายมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องครับ ดังนั้นพอพูดถึงรูปแบบ format มันก็จะเข้ามาข้อที่2ครับก็คือรูปแบบของ DCC ซึ่งอันนี้ก็จะรับผิดชอบโดยน้องคนที่2ครับก็คือน้องปรายา ที่เราจะมาคุยกันว่าแล้ว DCC จริงๆมันมีหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งต้องอธิบายก่อนว่าใน concept ที่ทำกันมาในช่วง2ปีหลังเนี่ยมี2 way หนึ่งก็คือเราก็อยากจะเปลี่ยนชีวิตมากอ่ะก็ใช้ PDF ได้ไหม แต่ว่า PDF เนี่ยไม่ได้แค่สแกนเฉยๆไม่ได้แค่ปริ้นมาเฉยๆเราเอาอย่างอื่นใส่เข้าไปได้ PDF มันทำได้ครับมันมี ability ตรงนี้เรียกว่า PDF/A ซึ่งเขาใช้กันก็คือ PDF A3 ก็คือคุณสามารถใส่อย่างอื่นซึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่ปริ้นเช่นใส่รูปภาพได้ใส่ไฟล์ Excel ได้ใส่ได้นะครับใส่ไฟล์ text ได้ใส่เข้าไปคือ PDF จะทำตัวเหมือน zip ไฟล์ครับ แล้วก็โยนทุกอย่างใส่เข้าไป แล้วคุณก็ล็อกด้วย password ได้ ซึ่งข้อดีก็คือระบบ Cryptographic Signature ใน PDF มันมีพร้อมอยู่แล้ว คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เอาของใส่เข้าไปก็เสร็จ แต่การที่คุณจะไปใช้งานแน่นอนมันไม่ได้ automate กัน 100% ถูกไหมครับ เพราะคุณต้องไปเอาคุณก็ต้องแตกไฟล์ออกมาก่อนแล้วคุณก็ copy ไปใช้งานต่อ แต่แน่นอนจุดนี้คุณจะใช้การ transition period ที่ไม่เยอะ เพราะมันการที่ทำ PDF เราก็ทำได้ทุกท่านอยู่แล้ว เรารู้วิธีทำมันอยู่แล้ว เราแค่ ทำให้มันตัวเป็นคอนเทนเนอร์แค่นั้น ให้มันใส่ของเข้าไปได้แล้วก็เอาไปต่อ เนาะ แต่อีก way นึงครับ ซึ่ง way นี้จะเป็น approach ที่จะเป็น last long future เลยก็คือเป็น XML XML คืออะไร XML คือภาษาคอมพิวเตอร์แบบหนึ่งซึ่งไม่ได้ใหม่เลย เป็นห้องไม่ได้ใหม่เลยนะครับ เป็นภาษาที่อยู่มานานแล้วแหละ แต่ก็จะมี format ครับ โดยที่รูปแบบของ format เนี่ย คนเริ่มต้นก็นี่แหละครับ PTB นี่แหละ มันมีอะไรบ้างในนั้น ก็คือจะมีข้อมูลที่ตามที่คุณต้องใช้ในระบบคุณภาพทั้งหลายนั่นแหละครับ จะอยู่ในนั้น โดย concept ก็คือจะเป็นมี core ของมันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวน้องก็จะมาพูดต่อว่ามันจะมีข้อมูลที่เป็น administrative data แล้วก็มีผลการวัดมีอื่นๆเข้าไปอีก องค์ประกอบมันคืออะไรบ้าง อันนี้คือภาพของ DCC ซึ่งถ้าเป็น XML ข้อดีคือมัน fully automate มัน fully automate คือคุณสามารถจะเขียนโปรแกรมไปบอก เอ้ย ดึง cert ใบนี้มาแล้วก็ดึงค่ามาเอาไปใช้ต่อได้เลยทันที โดยที่เราในฐานะมนุษย์เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน เราแค่บอกมันอย่างเดียวเผลอๆเราไม่ต้องบอกมันด้วยให้มันไปหาเองแล้วมันก็เลือกมาได้ ก็คือมัน fully automate ครับ แต่แน่นอน step เนี้ยคุณเรา ไม่ใช่แค่เมืองไทยนะ คือทุกที่ก็ยังต้องใช้เวลาในการจะ adapt ไปถึงตรงนี้อีกพักหนึ่งครับ ซึ่งรวมถึงแม้กระทั่งเยอรมันเองนะ ว่าเขาก็ยังไม่ได้พร้อม 100% กับเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าถามตอนนี้เขาก็น่าจะไปสัก 20-30% ของระบบแล้ว นะครับ แล้วสุดท้ายพอคุณได้มันมา เก็บไหนดีอ่ะ ถูกไหมเราก็เอาไฟล์ไปเก็บในโฟลเดอร์เราแล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์ซ้ำแล้วเพื่อนไม่มีเพื่อนก็ทำใหม่เหมือนกันมันก็จะ duplicate ไปเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ แน่นอนในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไอ้ขยะไฟล์ขยะมันจะเยอะมากๆมันจะโดน duplicate มากๆซึ่งเราก็เห็นภาพแหละ เราก็เลยต้องพยายามทำระบบตัวหนึ่งเพื่อมา support คุณก็คือเป็นระบบที่คอย manage ให้เป็น cloud storage ตัวหนึ่งครับ ซึ่งเราตั้งชื่อว่า EMT ครับ EMTS นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัว storage นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้น้องอีกคนหนึ่งก็คือน้องสุนันติยาจะมาพูดเรื่องนี้ให้ท่านฟัง ว่ามันเป็น storage มันทำงานยังไงแล้ว มันดีกว่าเดิมยังไงคือมันทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นยังไง เนาะ แล้วสุดท้ายครับทีนี้ท่านนึกภาพเนี่ยการที่เราจะ บอกว่าเฮ้ยเนี่ยผลเนี้ยมันมี accredit เรารู้ได้ไง ท่านไม่รู้หรอกท่านก็มีแค่กระดาษหนึ่งใบถูกไหมครับ แล้วท่านรู้ได้ไงเนี่ยมัน accredit เราดูอะไรครับ เราดูโลโก้ใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราเชื่อในโลโก้ ต้องบอกก่อนไม่ว่าจะเป็นโลโก้สมอโลโก้ ILAC MRA หรือแม้กระทั่ง CIP MRA ซึ่งมันเป็น MRA ครับมันเป็นความเข้า agreement ร่วมกันมันเป็นการยอมรับระหว่างกัน โดยที่เราเห็นว่าถ้าเราเห็นมีโลโก้แปลว่าเขาได้รับการรับรอง แต่ในอนาคตระบบการรับรองเองเนี่ยก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน มันก็จะถูกเปลี่ยนภาพครับ แล้วถ้ามันเป็นดิจิตอลล่ะการรับรองมันจะเปลี่ยนไหม มันก็เปลี่ยนครับ SI เองมันก็จะเปลี่ยนครับSI จะทำตัวเป็น core ที่อยู่ลึกสุดครับ ซึ่งจะมีแค่ CIPM เจ้าเดียวที่เป็น แล้วคนอื่นล่ะสถาบันมาตรล่ะสถาบันมาตรเป็น Service Layer ครับเป็นตัวที่ลิงก์ระหว่างท่านไปหา NMI ไปหา CIPM ไม่ใช่ NMI ด้วย อย่างที่บอกนี่คือ NMI หรือว่า lab ครับเราทำหน้าที่เป็นตัวลิงก์ครับลิงก์เชื่อมขึ้นไปก็หา CIPM อย่างที่บอกพอมันเป็นดิจิตอลมันไม่ได้แค่ดูกระดาษแล้วโอเค มันจะต้องพิสูจไปได้ว่ามันไปถึงจุดนั้น จริงๆเนาะพอมันดิจิตอลมัน global ปุ๊บมันลิงก์ทุกอย่างเข้ามาด้วยกันครับ แล้วสุดท้ายก็คือเนี่ยแอปพลิเคชันมันอยู่ตรงนี้ครับพอเราใช้งานจริงมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ส่วนถามว่าเอ้ยแล้วมัน traceable หรือเปล่านี่มันก็ต้องลิงก์ผ่านจากคนละตัวครับ ทีนี้อาจารย์จะ point out ตรงนี้ครับยกตัวอย่างนะฝั่งนิติอย่างเงี้ยมันจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น service category คือเป็นตัวบอกว่าเนี่ยคือเครื่องมืออะไร เช่นสมมติเราบอกมันเป็น 6.1.2 นะมันคือ vernier ดังนั้นไม่ว่าท่านจะเรียกว่า vernier caliper digimetric caliper dial caliper มันก็คือ 6.1.2 รูปแบบการ point จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะมีอันนึงเติมเข้ามาคือเรื่อง physiognomy ซึ่งอันนั้นมันยังไม่นิ่งเนาะก็ยังไม่อยากจะพูดถึงจุดนั้น แต่ลักษณะการลิงก์จะเป็นแบบนั้นครับก็คือจะมี point ซึ่งจะ based on service factory จะบอกคุณได้ว่า นี่คือเครื่องมืออะไร แล้วถ้าเกิดคุณเดินไปในตัว KCDB จริงหรือฐานข้อมูลของโลกเนี่ยมันจะใช้ตัวนี้เป็นตัวลิงก์ บอกว่าเนี่ย เช่นประเทศไทยได้รับการรับรอง frequency laser ตามหมายเลข 1.1.1 วัดความยาวคลื่นเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ uncert เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าหากเลขในใบ cert ท่านก็อยู่ในช่วงนี้ uncert ท่านก็ไม่ต่ำกว่านี้ นั่นแปลว่าท่านได้ accredit ถูกไหมครับแปลว่าใบ cert นั้นจะอยู่ใน scope accredit ถูกไหม นั่นคือวิธีการเช็คครับให้เห็นอัลกอริทึมว่ามันทำงานยังไง ซึ่งแน่นอนเราไม่ได้ปล่อยให้ท่านไปผจญโลกเพียงลำพังหรอกครับเราก็พยายามจะ provide ระบบให้มันพร้อมสำหรับทุกท่านเพื่อใช้งาน เนาะ ความยากที่สุดของการเปลี่ยนคือการกลัวที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยแหละครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอะไร ดังนั้นถ้าคุณเห็น solution ที่มันชัดว่าเอ้ยเปลี่ยนแล้วมันมีอะไรมา support นะ ผมว่าคุณก็จะโอเค แล้วสุดท้ายครับการ distribute แน่นอนมันเป็นระบบไอ้ quality system เนี่ยมันเป็น AQI เนี่ยมันก็มีหน่วยงานต่างๆแน่นอนครับ ทีนี้ถ้าเริ่มจากสถาบันมาตรเนี่ยสถาบันมาตรถ้าเปลี่ยนการ distribute ของ D จากใบ cert เป็น DCC เนี่ยซึ่ง DCC ก็จะถูกกระจายออกไปนี่แหละครับ ตามหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนการสอบเทียบห้องการทดสอบ inspection body หรือแม้กระทั่งว่าตัว industry เอง ก็จะถูกใช้ได้ นะครับ แน่นอนก็คือเราทำ ต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ได้รับทุนจากบพข ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์3ปีนี่เป็นปีที่2ครับโดยเราจะเริ่ม kick off จากฝั่งเราก็คือ DCC ก่อน นะครับซึ่งเดี๋ยวทางฝั่ง Standard Body และก็ Accreditation Body ก็จะมีระบบที่มารับตามกันมา แล้วทั้งหมดมันก็จะมา synchronize ร่วมกันได้ นั่นคือภาพนะที่ in the future มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ แต่แน่นอนไม่ต้องห่วงมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาในปีนี้2ปีนี้แน่ๆมันต้องค่อยๆใช้เวลาครับตามที่เราพูดภาพแรกว่าอยู่ดีคุณจะเปลี่ยนจากกระดาษอย่างนี้แล้วคุณจะเป็น Google Map เลยเนี่ย มันก็คงต้องใช้เวลาอันนี้ก็เหมือนกัน เนาะแต่ภาพทุกอย่างมันจะค่อยๆ step up ไปตามนี้ครับ นั่นคือเทรนด์ที่มันจะเป็น งั้นผมก็ขอจบส่วนของผมในส่วนแรกก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะให้น้องอธิบาย detail แต่ละตัวต่อนะครับผมก็ขอบคุณมากครับ